วันบันก็นมองตาทองเละน,นี่ไอ้เพื่อนนี่เพื่อนไปไปซื้อซื้อหุ้ยไปซื้อซ่องกาวมาขึ้นฟันฟันดีการถูกหุ้ยสบายเลยนะไ้ซื้อซ่องกาวยังยังยังไอ้มาทีเลยไอ้ไอ้บ้าไอ้บ้าได้ไหมหุ้ยะไม่ได้กลับมาทำไมน,นี่ ค uhm, องมันก็ต้องได้คองนี่ไม่ได้คองกับจัลแลนมาทําไมนี่หึงคนตายหรือว่าคนสุพรรณนี่คนตายคนตายแรกในชาบลาวโอ้ยก็แรงเงียบแผนนี่นี่แรงพัมนไงเดิมเดิมคนเดิมเดิมคนละครโอ้นครที่ธรรมราชนครนายก เกิดตีนกอร์ที่ธรรมราชโอ้มาโตนกร์ายุโตในเกลือน่าดานควายน้ำเล็ดอยู่ในเกลือนโอ้มึงคน,คนสุพรรณเนี่ย<อ>นก่อนปูไตนีคนคนยอดซักคนสุราษฎร์ได้ไหมเหรอหู้ยเนะไปได้เหล็กเด็ดมาจากไหนเมื่อคืนฟันดีแล้วมึงฟันมาไหน bỏ khuyên Phát vào đấy Bỏ khuyên phát vào phải đơn, càng thúng đấy Mà cứ mừng nó nữa Nhưng mà nàng, nàng mò phải tả lá đó đang mò ảnh lặng phải Cứ à. đấy Các à. à. lại phải xa chăng? โอ้ยนี่ก็ได้เร็วแล้วนี่เออแวกเสร็จป่าวไม่เหอหู้เอ้าได้แล้วมึงฟันมึงฟันหัวอะไรงูงูอะไรฟันเห็นงูงูอะไรงูเฮามึงกูหกกูแล้วนี่เอาปูหอกับเรื่อกูอายุสี่สิบแล้วนี่เออมึงบอกว่ากฟันเห็นงูเฮางูเฮากูนี่เกิดมาไม่เห็นงูเฮากูเคยเห็นแต่มาเฮา เพื่อนกันนะอย่าทำลายจิตใจอย่าทำลายจิตใจกันเลยมีอะไรพูดกันมตรงนะเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วไก่ก็กูดีไก่แก่งูเห่านี่มึงพูดเองว่างูเ่ามูไม่ฝันเห็นงูเห่าแล้วมูฝันเห็นงูสิงแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเป็นงูสิงกูดูใต้ท้องมันนี่ใต้ท้องมันจะถลอกมันเกี่ยวอะไรวะ ก็งูสิงนเนมันเลื้อยจากสิงห์บุรีมาถึงปากใต้เนี่ยท้องมันทะเลองอตรง,งตงเลยให้ไปซื้อห้วยซ่องเกาวได้ไหมจะไสดกว่าดวงมึงดีแล้วนี่เพิ่งม,มีเพื่อนอย่างกูมึงจะบายใจเลยเขาบอกแล้วเลยคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายแต่กูรอดซ่องเกาว ช่องกนันนะซื้อมาสองกูเลยช่องไหวไอ้มึงตุกมึงซื้อเฟอร์นี่จอให้กูกันหนึ่งะนะกูซื้อสองตัวนี้ถ้ามึงตุกสองช่วมึงซื้อเฟอร์นี่จอให้กูกันกูอยากกับเฟอร์นิเจอเหมือนคุณปูมเขาเฟอร์นี่ติดเกดเฟอร์ <c oughs> นิเจอเฟอร์นิเจอรประหยัดกต้ <c oughs> องติดเกด แต่ว่ากูไม่ถูกแล้วล่ะทำไมถึงไม่ถูกเพราะกูบอกให้มึงซื้อสองเก้ากูก็ซื้อสองเก้านี่มึงซื้อเก้าเก้ามึงเนี่ยไก่แดงมึงมึงกนบอกกูเองเออไอ้บ่าวว่ากูไปซื้อสองเก้า <c oughs> เออกูบอกมึงซื้อสองเก้าฝากูาาจะได้สองเก้าที่กูเดินสามกี่ตลาดน, <c oughs> นี่กูทำเพื่อมึงกูซื้อสองเก้า สองใบเลยมึงซื้อเก้าเก้าูบอกมึงซื้อสองเก้ามึงไม่ได้เรียนหนังสือใช่ไหมมึงบอกกูว่าไอ้บาวเออไปซื้อลอตเตอรี่ให้พี่หน่อยอันนี้ไก่แดงบอกบ่าเออบ่าไปซื้อเลขสองเก้ากูก็ต้องไปตลาดเพื 2> 2> I mean, so hey, ่อไปซื้อให้มึงมึงก็ไปตลาดเด็กเขาเชื่อไก่ไว้สองเก้านี่มึงซื้อเก้าเก้ามึงไปพูดกับใคร เขาก็ต้องว่ามึงโอ้มึงไม่ยาวกูบอกว่ามึงซื้อสองเก้ามึงบอกกูซื้อสอเก้ากูก็ซื้อสองเกมึงซื้อสองเก้ายังไงก็นี่สอานี่มันนี่มันละเก้าเก้าไก่แดงเออเีอะไรเก้มีกี่ตัวสองตัวอ่า อันนี้เเก้าอันนี้เก้าสองเก้าไหมเก <9 S 1> ไ,ไม่ปิดดอก <c oughs> อกูจบเปล่าอกกูรู้สองเก้าก็คือสองเก้ากูนับดูแล้วว่าสองเก้านี่น <c oughs> มองกูเหมือนไม่พอใจ <c oughs> นี่ถ้ากูให้มึงไม่ซื้อนะเจ็ดเก้าดิ มึงเอาเลขก้ามาเจ็ดตัวเลยรอตเตอรี่ก็มีแค่หกตัวตัวก็เกินนะดิเพื่อตกเพราะว่ากันทุกกะรลาบถูกป่ะคนเราตอนนี้กำลังทุกนะเดี๋ยวพอตวรวจรอตเตอรี่อาจจะได้ลาบก็ได้แต่ถ้าได้ราบมึงต้องเตรียมซื้อก็เหนียว เอาลองฟังดูต่อไปเป็นการประกาศผลเลขท้ายสองตัวเอาละสองเก้าูว่าจะต้องต้องเชีรยเป็นเก้าเก้าสองเก้ามึงเก้าเก้ามึงก็ไม่ถูกดิเว้ยมึงเชียเป็นสองเก้าตังต่อนะเออาเชิญเฮียกองเป็นผู้ล้วงลูกปิงปอง ทำไมต้องเอาเหยียบกลมมาล้วงวะเลขที่เข้าออกโอ้ยโอ้ยเลขที่ออกใครอยู่ในบ้านบ้างอะไรกดออดสองเก้าสอง มันออกสองเก้าเมื่อกี้มึงก็ได้ยินอยู่แล้มันออกสองเก้าไงก็ตอบเก้าไงมันไม่ถูกมึงก็ไปรับจังดีมันออกสองเก้าเฮ้ยมึงพูดถูกแล้วเพื่อนโอ้โหมึงเจ้ากีจริงๆเลยมึงเนื้แกมึงฝันเห็นงูนี่ยวมึงโชคดีเดี๋ยวไปรับจังเฮ้ย จริงเราไม่ถูกลอตเตอรี่เราก็อยู่ได้เพราะว่าเรามีในเงเดีอเยอะเยอเยยเมือนกัพวกง่างนะเราไม่ถูกลอตเตอรี่เราก็อยู่ได้ไม่ถูกได้ไงมันออกสองเก้ามันก็ได้ยินดีกูเก็บไว้แล้วกันมึงอย่าคิดมากนะคนเรามันตุกกัะลาแค่นั้นเองมึงคิดได้ไงไปซื้อเก้าเก้ามึงเออไปซื้อเลขอะไรเออเอาสองเก้า E they got